หลังจากความสำเร็จของ Lamborghini Gallardo ตั้งแต่ปี 2003 จนถึงปี 2013 และคว้ายอดขายทั่วโลกได้ถึง 14,000 คัน worldwide ครับ และก็ได้รับการสานต่ออย่าง Lamborghini Huracán ที่ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักกันดี ตั้งแต่ช่วงปี 2014 นะครับ และก็สามารถคว้ายอดขายเป็น best seller ของ Super Sport Car ที่ทั่วโลกขายได้ถึง 20,000 คัน และตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วสำหรับเจเนอเรชันใหม่ในตระกูล Super Sport Car ของ Lamborghini ครับ และคันนี้อยู่กับผมแล้ว Lamborghini Temerario และครั้งนี้นะครับมาในขุมพลัง HPEV หรือว่า High Performance Electrified Vehicle ถือว่าเป็นคันที่ 2 นะครับ ถัดต่อจากรุ่นพี่อย่าง Lamborghini Revuelto ที่เป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid และคันนี้เองนะครับก็ใช้เครื่องยนต์อย่าง V8 Twin Turbo ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า Axial-Flux ถึง 3 ตัวเลย ถึงแม้นะครับว่าครั้งนี้จะมาในบล็อก V8 ที่ก่อนหน้านั้น Huracán เองใช้ V10 NA นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าความพิเศษของบล็อกเครื่องนี้ คือมันสามารถลากรอบไปได้สุดถึง 10,000 RPM หรือว่ารอบต่อนาทีเลย และคันนี้นอกจากเรื่องของหน้าตาที่ปรับใหม่หมดนะครับ มีความเป็น Temerario มีความ Unisex มากขึ้น แต่เรื่องของ driving performance driving pressure และเขายังคงให้เรื่องของ riding comfort ที่ดีครับ และที่น่าสนใจมาก ๆ ผมอยากจะนำเสนอเลยก็คือเรื่องของ connectivity ของคันนี้ Lamborghini ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อกับตัวรถที่ทำได้ดีที่สุดเท่าที่ Lamborghini เคยมีมาแล้วครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ ผมขอเริ่มจากการออกแบบภายนอกก่อนนะครับสำหรับ Lamborghini Temerario ซึ่ง Head Design นะครับหรือว่าหัวหน้าทีมออกแบบอย่างมิตยาบอก เคิร์ดนะครับ
Car becomes really recognizable from far away and
คือเขา ได้ ถ่ายทอด DNA หลากหลาย อย่างไปใน Temerario คัน
using around the car. You can study this in the
นี้แต่หนึ่งสิ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายคนสังเกตเห็นและรู้เลยว่ามันคือ Temerario นั่นก็คือเรื่องของชุด Daytime Running Light ครับที่ใช้เป็นทรง Hexagon หรือว่ารูปทรงหกเหลี่ยมนั่นเองครับโดดเด่นมาเลย แล้วก็ไฟหน้านะครับด้านบนตรงนี้ก็มีความ sleek คมมากกว่า Huracan ครับที่ก่อนหน้านั้นนะครับจะเป็นไฟตัว Y แต่ครั้งนี้ครับ Daytime Running Light ถูกแยกชิ้นกับชุดไฟหน้าครับก็ให้การออกแบบที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น และผมบอกเลยนะครับว่ารอบคันของ Temerario เราจะได้เห็น DNA Hexagon เรียกได้ว่ารอบคันเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากจะเป็นรูปทรง Hexagon นะครับ ด้านในของ Daytime Running Light ยังเป็น Air Tunnel ทำให้เรื่องของหลักพลศาสตร์หรือว่า Aerodynamic ของคันนี้นะครับดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงนี่ครับจะมีช่อง S-Duct ด้วย ทะลุขึ้นมาบนชุดไฟหน้านี้นะครับทำให้คันนี้นะครับมีค่า Aerodynamic ที่ดีกว่า Huracan Evo นะครับถึง 103%เลย และถ้ายังไม่สะใจ Temerario สามารถเพิ่ม Lightweight Package ได้นะครับ ที่เรียกว่า Alleggerita ที่จะเป็น part คาร์บอนไฟเบอร์รอบคันเลย และจะลดน้ำหนักตัวรถได้ถึง 25 กิโลกรัม และจะเพิ่ม downforce ได้ถึง 67% และหลัก Aerodynamic ก็จะดีขึ้นถึง 62%ครับ แล้วก็ Design ด้านหน้าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ก็คือตัว power line ที่ฝากระโปรงหน้านะครับ เราจะเห็น power line ด้านข้างของ Lamborghini และตรงกลางนี้นะครับจะมี 2 เส้นที่น่าสนใจมากๆ รับ DNA ต่อมาจากรุ่นพี่อย่าง Countach นะครับที่ตัวเส้นนะครับจะเล่นเส้นสายสวนทางกันนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าเรามองจากด้านหน้าของตัวรถ มันจะเป็นเหมือนกับทางวิ่งของ Aero ครับขึ้นไปยังตัว Aero Design ด้านบนของหลังคาได้อย่างลงตัวเลยครับ เรียกว่าได้รับ Design Language นี้นะครับตั้งแต่Countach และสืบทอดมาถึง Temerario คันนี้เลยครับ แล้วก็ด้านหน้าตัวนี้เองนะครับภายใต้ตราของ Lamborghini ก็จะเป็น Design ของ Shark Nose นั่นเอง กันชนด้านหน้าก็จะมี Lamborghini Blade พร้อมกับ Side Air Curtain นะครับที่สามารถเข้าไปช่วยในเรื่องของหลักพลศาสตร์และออกด้านข้างของใต้ซุ้มล้อได้นั่นเองครับ และที่น่าสนใจของคันนี้นะครับก็คือยังมี frunk ให้ได้ใช้งานสามารถจุได้ถึง 112 ลิตรนะครับที่ Lamborghini ตอนเปิดตัวต่างประเทศนะครับเขาได้ชูให้เห็นเลยว่าสามารถใส่กระเป๋าเดินทางไซส์เล็กได้ถึง 2 ใบเลยนะครับสำหรับ frunk ด้านหน้าทำให้เรามั่นใจได้เลยครับว่า Temerario คันนี้สามารถ daily use ได้จริง และสามารถนำไปเดินทางได้ สำหรับการออกแบบด้านข้างของ Temerario เรียกได้ว่าหัวหน้าทีมออกแบบอย่างมิดยาเขาได้ใส่ DNA ความเป็น Lamborghini ได้ครบถ้วน ขอเริ่มจากนี้เลยครับทุกคน silhouette ของ Lamborghini เส้นสายตัวความ curve จากฝากระโปรงหน้าจนถึงด้านหลังนะครับ ยังคงให้กลิ่นอายของ Lamborghini หรือเห็นจากไกลเราก็รู้นะครับว่าเป็นรถของ Lamborghini และ Design Hexagon ครับทุกคนด้านข้างก็เห็นเด่นชัดเลยจากกระจกข้างตัวรถ แล้วรวมถึงนะครับกระจกด้านข้างตั้งแต่เสา A นะครับไปจนถึงตัว body ชิ้นด้านหลังครับก็จะเล่นเป็น Hexagon เหมือนกัน ส่วนกระจกข้างนะครับถ้าเรามองจากข้างตัวรถเลย มันจะมีความลาดเอียงครับที่มีความ muscle ถือว่าเป็น Design ที่เล่นมิติได้โดดเด่นเลยครับรวมถึงช่องนี้ครับ Side Air Intake นะครับชิ้นใหญ่เลย ก็เล่นเป็นเส้นสายที่เป็น Hexagon เหมือนกันครับ แล้วที่น่าสนใจก็คือเขาพยายามจะออกแบบให้ตัวคิ้วนะครับหรือว่าซุ้มล้อมัน match fit in เข้ากับตัวล้อมากที่สุดครับ เรียกได้ว่าให้ perfect shape ของตัวล้อที่ด้านหน้านะครับได้ล้อขนาด 20 นิ้ว และด้านหลังได้ขนาดใหญ่ถึง 21 นิ้วเลยนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับจะได้ยางจาก Bridgestone มา ถือว่าเป็น partner มาอย่างยาวนานของ Lamborghini ครับ และคันนี้ได้ใส่เป็น Bridgestone Potenza Sport นะครับ ซึ่งสเปคยางของล้อหน้านะครับจะเป็น 255/35 ZR 20 เหมาะสมกับ performance ของ Temerario นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกออปชันที่เป็น Potenza ตัว Race ได้ด้วยนะครับ ส่วนดิสเบรกของคันนี้นะครับได้เป็นคาร์บอนเซรามิกเบรก plus มาที่สามารถระบายความร้อนได้ดีกว่า Huracan Evo นะครับถึง 20%เลย แล้วก็คาลิเปอร์เบรกด้านหน้าจะได้มาถึง 10 pot ครับที่สามารถระบายความร้อนได้ดีกว่า Huracan Evo เหมือนกันนะครับถึง 50%เลยทำให้เรื่องของระยะการเบรกทำได้ดีมากๆ ที่เขาบอกว่าขับจาก 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเบรกจนหยุดนิ่งเลยนะครับใช้ระยะเพียง 32 เมตรเท่านั้นครับสำหรับ Temerario ที่เป็นขุมพลัง PHEV คันนี้ครับ ส่วนด้านข้างเราก็จะเห็นเส้นสายที่ลาดคาดมาจากด้านหน้านะครับ เข้าไปสู่ช่อง Side Air Intake แล้วก็เข้าไป cooling ตัวหม้อน้ำรวมถึงตัวเครื่องยนต์อย่าง V8 และด้านข้างของคันนี้นะครับก็จะมีช่องชาร์จของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ซึ่งคันนี้จะได้แบตเตอรี่ความจุ 3.8 กิโลวัตต์อาวที่สามารถวิ่งด้วย EV หรือว่าไฟฟ้าอย่างเดียวประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ และก็รองรับการชาร์จ AC ด้วยนะครับ ที่สามารถรับ AC ได้สูงสุดที่ 7 กิโลวัตต์หรือว่าถ้าชาร์จให้เต็มตัวแบตเตอรี่นะครับจะใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะครับสำหรับ Temerario คันนี้เรียกว่าน่าจะถูกใจไม่น้อยเลยนะครับสำหรับบางทีที่เราอาจจะตื่นเช้าๆ แล้วอยากจะนำรถขับออกไปนอกตัวบ้านแล้วเราไม่ต้องการจะทำให้รบกวนเพื่อนบ้านนะครับก็สามารถกดปุ่มโหมด EV แล้วก็วิ่งด้วย EV เพียวได้ แต่ว่านั่นนะครับก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักในการนำตัวระบบไฟฟ้ามาใน Temerario นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของการเน้น performance ของคันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมเรื่องของ Powertrain ด้วย และด้านหลังจะได้ล้อขนาด 21 นิ้วมานะครับ ใช้ยาง Bridgestone เหมือนกันขนาดสเปคยางอยู่ที่ 325 เรียกได้ว่าหน้ายางนะครับใหญ่บึ้มมากๆทำให้เราเห็นล้อด้านหลังสะใจเดี๋ยวผมพาไปชมครับ 325/30 ZR 21 ครับ แล้วด้านหลังก็จะได้คาร์บอนเซรามิกมาเหมือนกัน แล้วคาลิปเปอร์เบรกจะได้ที่ 4 pot ครับทำให้เรื่องการเบรกนั้นหายห่วง และด้วยล้อขนาดใหญ่นี้ทำให้สามารถรับแรงจากเครื่อง V8 หรือว่าการขับเคลื่อนล้อหลัง หรือแม้กระทั่งนะครับการ drift ของคันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ส่วนด้านหลังของ Temerario นะครับผมถือว่าเป็นหนึ่ง Design ที่น่าสนใจมาก ๆ ของคันนี้เลย อย่างแรกเลยนะครับคือ DNA ของ Lamborghini ที่ด้านหลังเขาจะออกแบบยังไงก็ได้นะครับให้มีความเป็น Spaceship สูงสุดเลย ก็คือเหมือนกับรูปทรงของจรวดนะครับที่พร้อมจะพุ่งไปด้านหน้าตลอด และสิ่งที่น่าสนใจมิดย่าได้บอกนะครับว่า Design ของด้านหลังของ Temerario ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถมอเตอร์ GP หรือว่ามอเตอร์ไซค์ซูเปอร์ไบค์นั่นเอง ที่ด้านหลังเราจะเห็นเลยนะครับว่าตัวซุ้มล้อด้านหลังอ่ะมันเปลือยนะครับหรือว่าเป็น exposed wheels ที่เราจะเห็นตัวล้อขนาดแน่น ๆ ไซส์เลย แล้วก็ด้านหลังก็จะได้ Design Hexagon มา ไม่ว่าจะเป็น tail light ครับรวมถึงนี่ครับตัวท่อก็จะเป็นตัวรูปทรงหกเหลี่ยมเหมือนกัน แต่เขาได้ย้ายชุดท่อให้ขึ้นมาบนตัวรถมากขึ้น เรียกได้ว่าแทบจะเป็นเลเวลเดียวกันกับตัว tail light แล้วนะครับ แล้วก็ภาพรวมนะครับถ้าดูผ่านๆเผินๆ มันจะได้กลิ่นอายเหมือนกับรถของ F1 ด้วยนั่นเองครับ แล้วทีนี้ครับทุกคนผมอยากจะพามาชมนี่เลยหัวใจหลักของ Temerario นั่นก็คือนี่ครับ Mid Engine หรือว่าตัวเครื่องยนต์ที่วางอยู่ตรงกลางนี้นะครับ คันนี้จะใช้เครื่องยนต์รหัส L411 ที่พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับ Temerario เลยนะ จะไม่ใช่บล็อกเดียวกันที่นำไปใช้ใน Super SUV อย่าง Urus นะครับ และคันนี้เป็น 4.0 ลิตร Twin Turbo เครื่อง V8 แล้ว แต่ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ด้านหลังนะครับ ตัว Rear Axle จะได้มา 1 ตัว ซึ่งจะเป็น Axial-Flux ที่พัฒนาโดย YASA ที่ผมเคยได้ทำคลิปไปนะครับว่าข้อดีของมอเตอร์ตัวนี้ชิ้นมันเล็กมากๆครับ แล้วขนาดเท่ากับจานเบรกทำให้เรื่องของน้ำหนักทำได้ดีครับ แล้วการวางตำแหน่งของมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลังจะวางอยู่ประกบระหว่างตัวเครื่องยนต์ V8 กับตัวกระปุกเกียร์นะครับ ซึ่งคันนี้จะได้เกียร์เป็น Dual Clutch 8 Speed ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่อีกนะครับ ที่เขาเคลมเลยว่าตัว 8 Speed Dual Clutch ตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ไวกว่าตัว 7 Speed Huracan หรือว่าใน Gallardo ก่อนหน้าด้วยนั่นเองครับ แล้วด้านหน้านะครับก็จะได้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวเป็น Axial-Flux ประกบกันอยู่ครับ ที่ทำให้สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้นะครับในโหมด EV นั่นเองก็จะวิ่งเฉพาะล้อหน้าอย่างเดียวครับ แล้วมาพูดถึงเครื่องบล็อกนี้หน่อยครับ ที่บอกตั้งแต่ต้นไปว่าสามารถลากรอบได้ถึง 10,000 RPM หรือว่ารอบต่อนาที เหตุผลที่เขาพัฒนาให้ทำได้ครับ คือ 3 อย่างนี้เลย อย่างแรกก็คือตัวเพลาข้อเหวี่ยงครับ ที่เขาใช้ Design เป็น flat plane นะครับ ที่จะไม่ใช่ cross plane ข้อดีของ flat plane เลยก็คือจะช่วยในเรื่องของ vibration หรือว่าความสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ทำให้มีความเร้าใจ แล้วก็ช่วยในเรื่องของเสียงแผดของบล็อก V8 นี้ครับ แล้วอย่างที่ 2 ก็คือตัวก้านสูบที่ใช้วัสดุไทเทเนียม และอย่างสุดท้ายก็คือคันโยกวาล์วครับ ที่ชุบด้วยวัสดุ DLC หรือว่า Diamond Like Carbon นะครับทำให้มีความแข็งแรง และสามารถรองรับแรงบิดได้สูงถึง 11,000 รอบต่อนาทีเลยครับเรียกได้ว่าสุดมากๆ แล้วถ้า combine นะครับทั้งเครื่องยนต์บล็อก V8 นี้กับมอเตอร์ไฟฟ้า Axial-Flux ทั้ง 3 ตัว จะทำให้คันนี้มีพละกำลังสูงสุดที่ 920 แรงม้า มาที่รอบ 9,000 ลากไปจนถึง 9,750 รอบเลย แล้วก็แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 800 นิวตันเมตรครับ ตั้งแต่ 4,000 รอบถึง 7,000 รอบเลยครับ แล้วก็ Max RPM นะครับ หรือว่า Red Line สุดเลย 10,000 รอบต่อนาทีครับโหเรียกได้ว่าสุดมาก ๆ ทำให้ Temerario คันนี้นะครับทำตัวเลข 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 2.7 วินาที และถ้ายังไม่สะใจนะครับทุกคนเอาตัวเลขนี้ไปเลย 0 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 7.4 วินาทีเท่านั้นโหเรียกได้ว่าแรงมาก ๆ แล้วบอกเลยว่าบล็อก V8 คันนี้นะครับยังให้ความเร้าใจเหมือนเดิม DNA Vibration Lamborghini พยายามจูนให้มีความเป็น Lamborghini มากที่สุดครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนได้ฟังเสียงของเครื่องบล็อก V8 ของ Temerario กันครับ แล้วก็คันนี้สามารถทำ top speed ได้สูงสุดที่ 343 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบอกเลยว่าสุดมาก ๆ นะครับสำหรับ Super Sport Car อย่าง Temerario ที่เป็น Plug-in Hybrid แล้ว เดี๋ยวต่อไปเรากระโดดไปชมภายในของคันนี้กันนะครับว่าจะมีอะไรใหม่บ้าง แล้วเรื่องของ Connectivity จะทำได้ดีมากแค่ไหนครับ กระโดดเข้ามาอยู่ใน Lamborghini Temerario แล้วนะครับเรียกได้ว่าเขาพยายามให้กลิ่นอายเหมือนกับเราเป็น Pilot ครับหรือว่า Feel Like Pilot แล้วก็ DNA การออกแบบด้านหน้านะครับสำหรับจอกลางเขาใช้ Design DNA ที่เรียกว่า Alien นะครับที่จะเป็นหน้าจอกลางที่เราสามารถควบคุมได้ แล้วก็มีหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาดใหญ่เลยสำหรับ Driver โดยเฉพาะจะอยู่ขนาดที่ 12.3 นิ้วนะครับแล้วก็พวงมาลัยนี้เป็น Generation ใหม่แล้วนะครับจะมาพร้อมกับปุ่มปรับโหมด หรือว่าปุ่ม Anima Button นะครับที่เราสามารถปรับได้ทั้งหมด Città Strada Sport Corsa แล้วก็ Corsa Plus นะครับแล้วด้านขวาจะมีนี่ครับปุ่มที่ปรับตั้งค่าเรื่องของโหมด EV ได้ หรือว่ากดให้เป็นโหมด EV ได้ที่สามารถปรับได้ 3 โหมดเหมือนกันเป็นโหมด Recharge Hybrid แล้วก็ Performance นะครับแล้วด้านซ้ายก็จะมีปุ่มลิฟต์ตัวรถสามารถนำขับขี่ในสถานการณ์ต่างๆ หรือว่าเลี่ยงเรื่องของ Speed Bump ได้นั่นเองครับแล้วด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มการปรับตั้งค่าเรื่องของ Drift Mode นะครับซึ่ง Temerario คันนี้สามารถปรับระดับการ Drift ได้ถึง 3 เลเวลเลยนะครับเรียกได้ว่าถึงจะเป็น Super Sport Car แต่ก็สามารถนำไป Drift ได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเร้าใจกันเลยทีเดียว แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจของซอฟต์แวร์ของคันนี้นะครับจะได้สิ่งที่เรียกว่า Human Machine Interface มา ก็เราจะสามารถเชื่อมต่อตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและฟีเจอร์ที่ผมชอบเลยนะคือตัวหน้าจอกลางนะครับถ้าปรับไปในโหมด Performance เราจะสามารถใช้ 2 นิ้วในการปัดชุดคำสั่งต่างๆ ลากไปให้หน้าจอผู้โดยสารที่นั่งมากับเราด้วยได้นะครับ เพื่ออาจจะดูเรื่องของ status ของตัวยาง หรือว่าค่าหน้าปัดไมล์ต่างๆ ก็สามารถโยนไปให้ชมได้เลยถึง 2 ฝั่งเลยเรียกได้ว่า feel เหมือนกับ Jarvis เลยนะครับ แล้วเรื่องของการ Connectivity นะครับจะมี Lamborghini Unica App ที่เราสามารถดูสถานะตัวรถได้ ว่าสถานะตัวรถเป็นอย่างไร และที่น่าสนใจครับทุกคนคือเราสามารถเชื่อมต่อกับ Apple Watch ได้ ดูสถานะตัวรถการเปิดล็อก และที่ทำให้โดดเด่นเลยก็คือสามารถวัดเรื่องของ heart rate ระหว่างการขับขี่ได้ครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ของคันนี้นะครับจะมีระบบการวัดเรื่องของ race track ต่างๆ ที่มีให้ถึง 150 สนามทั่วโลกเลยทำให้เราสามารถวัดรอบที่เราขับในสนามได้ น่าสนใจมากๆ แล้วถ้ายังไม่สะใจนะครับจะมีออปชันอย่าง Lamborghini Vision Package ด้วยนะ ที่เขาจะมีตัวนี่ครับ Dash Cam ทั้งด้านหน้าตัวรถด้านหลัง รวมถึงมอนิเตอร์ผู้ขับขี่เรียกได้ว่าตัวกล้องนะครับ นอกจากความปลอดภัยแล้ว เราสามารถ record ระหว่างที่เรานำลงสนามได้เลย เรียกได้ว่าจบเลยเราไม่ต้องพกกล้องขึ้นมาบน Lamborghini เลย สามารถกดออปชันตัวนั้นได้ครับทำให้ Lamborghini Temerario มีความน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นครับและเรื่องของห้องโดยสารต่างๆ ยังมีกลิ่นอาย Lamborghini ที่ครบถ้วนครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับปุ่ม Start Stop ที่มีความเป็น Pilot ครับเหมือนกับเครื่องบินเจ็ตแล้วก็ปุ่ม Shift Gear ที่เป็น E Gear นะครับแล้วก็พวกสวิตช์ต่างๆ ที่ให้ feel เหมือนกับอยู่ในเครื่องบินเจ็ตครับและพร้อมกับที่วางมือถือตรงนี้ครับที่สามารถล็อกไว้ได้ ยังไม่พอนะครับ Temerario คันนี้นะครับมีฐานล้อที่ยาวกว่า Huracán ทำให้คนที่สูงประมาณ 2 เมตรนะครับสามารถเข้ามานั่งได้อย่างสบาย เพราะว่า legroom จะเพิ่มมาที่ 46 มิลลิเมตร headroom นะครับเพิ่มที่ 34 มิลลิเมตรแล้วก็ตัวธรณีประตูนะครับก็จะมีความแคบลงถึง 24 มิลลิเมตรทำให้สามารถเข้าออกตัวรถได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น และอย่างที่ทุกคนเห็นครับเพราะมันนั่งสบายมากเลยครับแล้วเบาะกระชับ driving focus ดีมากๆ และที่สำคัญหลังเบาะนะครับยังพอเก็บของได้อยู่ครับนี่ ที่เขาบอกว่าสามารถเก็บพวก purse หรือว่ากระเป๋าพกพาได้นะครับประมาณ 2 ใบ ก็สามารถนำไปเดินทางได้ครับ แล้วหลังพวงมาลัยก็จะมี paddle shift ชิ้นใหญ่เลยครับ ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เด่นเป็นเอกลักษณ์ของ Lamborghini เลยนะครับ ที่จะเป็นแบบ fix ไว้ให้ได้ใช้งานด้วยนะครับและที่สำคัญเรื่องของการเชื่อมต่อคันนี้ครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มีตัว Wireless Charger มาให้ได้ใช้งานด้วย รวมถึงช่อง USB Type C อีก 2 ช่องให้ได้ใช้งานเรียกได้ว่า Temerario คันนี้ครับจัดเต็มเรื่อง connectivity จริงๆครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเตรียมความพร้อมสำหรับตระกูลไฟฟ้า 100%เราต้องมารอดูนะครับ อย่าง Lanzador จะเป็นยังไง แล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อนี้นะครับหายห่วงเพราะว่าสามารถอัปเดตตัว OTA ได้สำหรับซอฟต์แวร์ รวมถึงแผนที่ก็อัปเดต OTA ได้โหและมีออปชันอีกมากมายเลยนะครับสำหรับใน Temerario ให้ทุกคนได้ใช้งาน แล้วก็ตอบโจทย์การขับขี่ Daily Use หรือแม้กระทั่งการนำลง track ครับ สำหรับ Lamborghini Temerario คันนี้นะครับมาพร้อมกับสี Signature ที่มาโชว์ตัวในบ้านเราเลยครับนั่นก็คือสี Blue Marinus ที่โดดเด่นมากๆนะครับแล้วเราก็เห็นจากภาพตอนเปิดตัวต่างประเทศ Worldwide ด้วยสีนี้ครับซึ่งสีนี้จะเป็นสี matte นะครับทุกคนทำให้มีความดูดุมากยิ่งขึ้น แล้วมีความเป็น Signature ของ Temerario ครับและคันนี้ที่ได้นำมาโชว์บ้านเราจะยังเป็นพวงมาลัยด้านซ้ายอยู่นะครับแต่ถ้าเริ่มส่งมอบจริงจะเป็นพวงมาลัยขวา และตอนนี้นะครับมีโควต้าคนจองผ่านจาก Renazzo แล้วครับถึง 15 คนแล้วทีเดียวสำหรับ Temerario คันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งในซูเปอร์สปอร์ตคาร์ของ Lamborghini ที่น่าจะขายดีไม่น้อยเลย ถึงแม้ว่าจะได้บล็อกตัว V8 มา ผมเชื่อว่าเรื่องของ performance เรื่องของการ connectivity ความสดใหม่ แล้วก็การขับขี่ต่างๆนะครับจะทำให้หลายคนชื่นชอบคันนี้ไม่น้อยสำหรับราคานะครับของ Temerario เริ่มต้นที่ 23,760,000 บาท แต่คันที่นำมาโชว์นี่ครับถูกรับการ config ต่างๆ มาแล้วจบอยู่ที่ 37 ล้านนะครับเรียกได้ว่าสุดมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจ Lamborghini Temerario นะครับ Super Sport Car คันใหม่สามารถ config ได้ครับ หรือว่าดูเฉดสีต่างๆ ที่คันนี้นะครับมีถึง 400 กว่าเฉดสีเลย ก็สามารถดูได้ใน Ad Personam ของ Lamborghini เลยครับ หรือว่าแวะมาดูที่โชว์รูม Renazzo Motor ได้นะครับ แต่ว่าถ้าณเทปนี้on ไปอาจจะไม่ได้พบตัวจริงนะครับของ Temerario แล้ว เพราะว่าตัวนี้นะครับต้องทำการโชว์ตัวต่อทั่วโลกเลยนะครับ ก็นี่นะครับคือภาพรวมของ Super Sport Car คันใหม่อย่าง Temerario ช่อง iMoD เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรานะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้ รวมถึงการรีวิวรถยนต์ในอนาคตของพวกเราด้วยครับ วันนี้ผมนนท์มดต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ